อาหารแนะนำ ผัด พริกแกงกากหมู กบผัดแห้ง ปูผัดกะเพรา นกผัดแห้ง กั้งผัด กะเพรา ผัดไทย กั้งทอด กระเทียม หอยทอด หอยเชลล์ผัดฉ่า อส่วนหอย นางรม ผัด ผัก รวมกุ้งสด ปลา ทู ต้ม บีบมะนาว น้ำมะนาว ประเภทผัด เผ็ด พริกแกง ตำเอง หมูผัดเผ็ด ไก่ผัดเผ็ด กุ้งผัด ผัด เผ็ด หมึกผัด เผ็ด เนื้อวัวผัดเผ็ด หมูป่าผัดเผ็ด กวาง ประเภท ยำ ทับ บ่าจาน
อะไรนะ
บ่าจาน
สะกดสิคะ พอ
พอละ พลาจาน
พลออาพลาไม้เอก
พลา
พล่า
ผ้าจาน ยำวุ้นเส้นโบราณ ยำหมูหยอ ยำปลาทู ลาบหมู ลาบเนื้อ ลาบกวาง พร่าหมูชิ้น พร่าหมูป่า พร่าเนื้อ พร่า กวาง
โอเค